สำหรับใครที่เพิ่งเข้ามาดูคลิปแก๊งของเรา อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กับแก๊งของเราด้วยนะครับ อินโทรขึ้น
Summer in the hills, those hazy days I do remember. We were running still, had the whole world at our feet, watching seasons change. Our roads were lined with adventure, mountains in the way couldn't keep us from the sea. Here we stand, open arms. This is home where we are, ever strong in the world that we made. I still hear you in the breeze, see your shadows in the trees, holding on, memories never change.
เอาละครับก็ขอกราบสวัสดีน้องชาวไทยทุกท่านกันด้วยวันนี้ผมเองนะครับ WAYUZTM หรือ WZTM วันนี้เราจะมาเล่นเกมที่มีชื่อว่า Time Bomb นะครับผม วันนี้จะเป็นยังไงก็รับชม อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กับผองเพื่อนและแก๊งของเราด้วยครับ แล้วก็ Let's go โอเคครับ ตอนนี้เราก็มาเล่นแล้วนะครับผม มา อุ้ย ผมก่อน ปึ๊บ ปึ๊บ เรียบร้อย ระเบิดเวลา ปุ้ง เรียบร้อย 0-1 นะครับ ฝั่งนี้ครับ อันนี้ 1-1 แล้วนะครับผม 1-1 โอ้ เรียบร้อยครับ สอง ฮะ 2-2ได้ไงเอา 2-2 3-2นะครับผม นี่นะ นี่นะ เอ้าทำไมตะกี้ผมไม่เห็น เนี่ยทำไมมันรู้สึก ร้อยโดนผมสับขาหลอก เนี่ยครับ final แล้วนะครับ เรียบร้อยสับขาหลอกนะครับ ปุ่มเรียบร้อยครับ มาครับ เขาน่าจะมาแก้แค้นผม เรียบร้อย <laughs> โดนสับขาหลอกนะครับ เฮ้ยตะกี้โดนแล้วไม่ใช่เหรอ ผมตายด้วยตัวเอง โคตรแรกเลย โดนสับขาหลอกครับ <laughs> เรียบร้อยแล้วครับโดนสับขาหลอกเหมือนเดิมครับ
Spicy meat. <laughs> Yeah, boy.
ค้างค้าง อ้าวอ้าว ค้างเลย อ๋อ เรียบร้อยครับ 4-2 ครับ เรียบร้อยแล้วเกมโอเวอร์ อ้าวทำไมมัน1-1อ่ะ เขาไม่ได้กดอันนั้นนี่นา <coughs> เฮ้ยมันวิ่งได้ไง คนเร็วเลยตะกี้ทุกคนเห็นไหม คนเร็วเลย เร็วปากกูโคตรเก่งเลยคุณนะ แล้วก็ปุ่มกระโดดให้โคตรโคตรเล็กเลย โอ้ดูปุ่มกระโดดเนี่ย
อย่าให้มีครั้งที่สองนะ
คอมแน่เลยดูทรง เรียบร้อย แล้วทับขาเรา ปีนไปได้ไงผมปีนไปไม่ได้เนี่ยเนี่ยมันติดอ่ะ
อย่าให้มีครั้งที่สามเด็ดขาด
ปุ่มกระโดดก็ให้มันโคตรจะเล็ก ดูดิอะไรนะ
แล้วถ้ามีครั้งที่สามล่ะครั้งที่สี่เนี่ยไม่ควร
<sighs> ถ้าผมไปดูแล้วเป็นคอมนะ เอาเปรียบจัด มือถือ ปุ่มกระโดดอยู่เนี่ย สุ่ม แสดงฮิตบ็อกซ์ ดีขึ้น เอ้าโดนแย่ง โอ้เดี๋ยวมาดูกันนะครับ คนที่ผมเคยสู้ด้วยครับวิ่งแล้วหนี เรียบร้อยตาย วี ระเบิด โอเค ก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะไว้เจอคลิปหน้า ไว้มีอะไรจะบอกผมจะบอกทาง Discord ที่อยู่ใต้ description นะผม แล้วก็ เจอกันครับ